ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรสามหมู่ค่ะ ค่ะ อักษรสามหมู่ประกอบไปด้วยอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ประกอบไปด้วย ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ฐอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ วิธีการจำง่ายๆนะคะ ก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี ก็คือ ผอผึ้ง ฝาก ก็คือ ฝอฝา ถุง ก็คือ ทอฐานกับทอถุงนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าข้าว ก็คือ ขอขวดกับขอไข่ค่ะ คำว่าสาร ก็จะมีสอศาลา สอฤษี สอเสือ คำว่าให้ ก็คือหอหีบ คำว่าฉัน ก็คือชอชิงนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ค่ะ ต่อไปอักษรกลางนะคะ มีทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ ประกอบไปด้วย กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปันตัก ดอเด็ก ต่อเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง นั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการจำนะคะ ให้ท่องว่า ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองนะคะะมาอีกรอบหนึ่ง ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งค่ะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งนะคะ คำว่าไก่ก็คือกอไก่ จิก จอจาน เด็กก็คือ ดอชฎา ใต้ต่อบันตัก กับเด็ก ดอเด็ก ตายต่อเต่านะคะ บน คำว่าบนก็คือบอใบไม้ คำว่าปากก็คือปอปลา คำว่าโอ่งก็คือออ่างนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูอักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ สำหรับอักษรต่ำสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ อักษรคู่และอักษรเดี่ยวค่ะ อ่ะ เรามาดูอักษรต่ำคู่มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ ก็ประกอบไปด้วย คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอกระเชอ ทอนางบรรโท ทอนางบนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา วิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ ก็คือให้ท่องว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนั่นเองนะคะ คำว่าพ่อก็คือ พอพาน พอสำเภา คำว่าค้าก็คือคอควาย คอคน คำว่าฟัน ก็คือฟอฟันนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าทองก็คือทอผู้เฒ่า ทอนางบรรโท ทอทหาร ทอธงก็คือตัวทอทั้งหลายนั่นเองนะคะ คำว่าซื้อ ก็คือสอโซ่ คำว่าช้าง ก็คือชอช้าง คำว่าห่อ ก็คือหอนกโอนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาดูต่อ อักษรต่ำเดียวมีทั้งหมด สิบ ตัวประกอบไปด้วย งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และตัวสุดท้ายก็คือ รอจุฬานั่นเองค่ะ มา เรามาดูวิธีการท่องจำอักษรเดี่ยวกันนะคะ ให้ท่องว่า งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดหมูรีโรก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดหมูรีโรกนะคะ งองูก็คืององูนั่นเองค่ะ ไอ้คำว่างูก็คืององูนั่นเองนะคะ คำว่าใหญ่ ยอหญิง นอน นอหนู อยู่ ยอยักษ์ นอเนน ณ คำว่าณก็คือ นอเนน ริม รอเรือ วัด คำว่าวัดก็คือวอแหวน หมู่ มอหมา ลี ก็คือลอจุฬา โลก ก็คือ ลอลิง นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับอักษรสามหมู่ อย่าลืมนะคะ อักษรสามหมู่ประกอบไปด้วยอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ ซึ่งอักษรต่ำสามารถแบ่งได้อีกเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่นะคะ หลังจากเรียนจบไปแล้ว งานของครูก็คือ ให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอท่อง อักษรสามหมู่นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงตึ๊ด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 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้จะออกมาท่องอักษรสามหมู่ค่ะ อักษรสามหมู่ประกอบไปด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำนะคะ อักษรสูง อักษรสูงก็คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉันค่ะ อักษรต่ำก็คือ อักษรต่ำคู่นะคะ ก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ ค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัดมูรีโรคค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ ตัวอย่างนะคะ พูดง่ายๆก็คือให้นักเรียนอัดคลิปท่องอักษรสามหมู่ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ก็ให้นักเรียนไปทำให้ดีกว่า นะคะ อย่าลืมทำส่งกันมานะคะ ทุกคนครูเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ